ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ประมาณคลิปที่ 58 นะฮะ ตัวนี้จะเป็นการดูจุดตกของการปรับกล้องแบบระบบ MRAD นะฮะ ที่ส่วนใหญ่นะฮะ scope จะมีการสเกลนะฮะ จะมีสเกลระหว่าง MRAD กับ MOA นะฮะ แต่ตอนนี้ที่ผมใช้จะเป็น Element Titan สเกลจะเป็นตัวใช้ MRAD นะฮะ จุดปรับจะอยู่ที่1/10ต่อ 1 คลิกนะฮะ จะให้ดูการปรับที่ระยะ 50 เมตรนะฮะ จากจุดเล็ง 1 ช่องเท่ากับ 1 เซนนะครับ ผมจะปรับที่ลองปรับ 5 คลิก แล้วก็ 10 คลิก ดูว่าระยะจุดตกจะห่างจากจุดเล็งประมาณกี่เซนนะฮะ โดยคร่าวๆ ตัวนี้จะเป็นการใช้กล้องแบบง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ทฤษฎีเยอะนะครับ ว่าถ้าทฤษฎีเยอะจะเป็นเหมือนผมแรกๆครับ คือจะเข้าใจยากหน่อย จะให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะฮะสำหรับระบบกล้องระบบ MRAD จะลองที่ 50 เมตรก่อนนะฮะ แต่ถ้า 100 เมตรได้เดี๋ยวจะลองเมตร 100 เมตรเพิ่มให้นะฮะ กับตัวเดิมนะฮะ CZ-457 AT1 ตัวนี้กล้องรมดำนะฮะ ใช้ท่อหดครับ เพื่อให้สีเข้มขึ้นฮะครับ จากกล้องที่ผมใช้นะฮะ ตอนนี้ใช้เป็น Element Titan นะฮะ FFP เส้นเล็งขยายตามนะฮะ ด้านข้างการปรับจะระบุ 1 คลิกเท่ากับ 1/10 MRAD ด้านบนนะครับ จะระบุ 1 คลิกเท่ากับ 1/10 MRAD เหมือนกันนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะฮะ การปรับด้านข้างที่ส่วนใหญ่เรียกว่าปรับหลา แต่รุ่นนี้จะเป็นปรับเมตรนะฮะ หน่วยจะเป็นเมตรนะครับ หน่วยจะเป็นเมตรครับ จะระบุไว้ด้านข้างฮะตัว M ช่องนี้ฮะ เผื่อมีกล้องรุ่นใกล้เคียงกับตัวของผมก็สามารถ ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ครับหลังจากติดเป้านะฮะ จะเล็งที่จุดตรงกลางนะครับ แล้วก็จะปรับ left ออกซ้ายนะฮะก็คือเลื่อนเป้าไปทางซ้าย ส่วน เส้นเล็งจะออกมาทางขวานะครับถ้าปรับ left สวนทางนะครับถ้าปรับ right ไปขวา นะครับเป้าจะไปขวา เส้นเล็งจะออกมา ซ้าย ที่ระยะ50 เมตรครับ วันนี้อากาศร้อนนะฮะ ลม ไม่แรงครับประมาณ 3 เมตรต่อวินาทีฮะลม ให้ยิงต่อเนื่องให้ดูจุดตกต่อเนื่องไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว กล้องหน้าเป้าจะดับครับ นัดที่1ยิงตรงกลางเลยนะครับ ผมจะปรับ ขวา5คลิกนะครับ1 2 3 4 5ยิงต่อเนื่อง2นัดนะครับ ผมจะปรับขวาอีก5คลิกนะครับปรับขวาอีก5คลิกเป็น10คลิกนะฮะ1 2 3 4 5ผมจะปรับกลับมานะครับ ที่0นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซ้ำที่จุด0นะฮะ ต่อไปผมจะปรับ up 5 คลิกนะครับ ปรับ up 5 คลิก 1 2 3 4 5ผมจะปรับ up อีก 5 คลิกนะครับ 1 2 3 4 5 ยิงอีก 2 นัดครับ เดี๋ยวครบแล้วเดี๋ยวไปดูเป้ากันแล้วฮะ ครับ จากกลุ่มกระสุนคร่าวๆนะฮะขอสรุป คร่าวๆนะจากการปรับคลิก ของกล้องแบบ MRAD 1/10 1/10 นะฮะ1คลิกเท่ากับ1/10 MRAD นัดที่1ฮะผมจะเล็งไปที่ X นะครับ ก็บวกลบจุดตกใกล้ๆกันนะฮะ step แรกผมจะปรับขวานะครับ ขวาไป5คลิก5คลิกผมจะยิง2นัด ก็คือ2จุดนี้ครับ ประมาณอยู่ที่ 2.5 ครับ1 2 2.5 1 5คลิก ประมาณ 2.5 เซนโดยประมาณนะครับ และผมปรับเพิ่มอีก5คลิกจะเป็น10คลิกนะฮะ จุดตกจะอยู่ที่5เซน เท่ากันนะฮะ ตัวนี้ กลุ่มกระสุนออกมาดีครับไม่มีจุดเพี้ยนฮะก็เลย กะระยะได้ที่5เซน ที่10คลิก นะฮะ ผมก็ปรับกลับมาที่ set zero ครับ กลุ่มก็ จะยิงอีก1นัดนะฮะก็จะเป็นจุดนี้ครับ step ถัดมาผมปรับ up ไป5คลิก up ไป5คลิกแล้วยิง2นัด ก็จะได้จุดนี้ฮะจุดที่1และจุดที่2ครับ ก็เฉลี่ยประมาณ1เซน2เซน 2.5 ประมาณ2ถึง 2.5 ครับ ก็ใกล้เคียงกับ ปรับขวานะครับที่ 2.5 ปรับมา up ก็ใกล้ๆกับ 2.5 นะครับ2จุดนี้ฮะ 2 จุดนี้ครับ ผมปรับเพิ่มที่ 10 คลิกนะฮะ อัพ 10 คลิก จุดตกก็จะอยู่ที่ ด้านบน 5 เซน ก็จุดแนวขึ้นบนเนี่ยก็จุดตกใกล้ๆกันนะฮะที่ 5 เซน สรุปคร่าวๆนะฮะ สำหรับกล้อง 1 คลิก เท่ากับ 1/10 MRAD ที่ระยะ 50 เมตรครับ 5 คลิกประมาณ 2.5 เซนครับ 10 คลิก ประมาณ 5 เซน ปรับขึ้นบนเหมือนกันนะฮะบนลงล่างเหมือนกันถ้าปรับลงล่างก็ปรับตรงข้ามแล้วกันนะฮะตัวนี้ผมเอามาให้ดู คร่าวๆครับ จากการปรับ เทียบกับจุดตกนะฮะ ครับจากการ เปรียบเทียบจุดตกนะฮะ ตัวนี้ผมก็ทดสอบเพื่อให้ดูของผมเองด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ถือว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ สำหรับการใช้กล้องระบบ MRAD ที่เป็นปรับ 1 คลิกเท่ากับ 1/10 MRAD นะฮะที่ระยะ 50 เมตรระยะมาตรฐานที่ปืนยาวใช้ยิงนะฮะ ส่วนที่ 100 เมตรยังไปไม่ได้นะฮะวันนี้อากาศร้อนมาก สรุปคร่าวๆนะฮะ 5 คลิกประมาณ 2.5 เซนครับ 10 คลิกประมาณ 5 เซนฮะตัวนี้กลุ่มออกมาดีที่ระยะ 10 คลิกนะฮะซึ่งทำให้การวัดผลได้ ตัวเลขนิ่งนะฮะ ปัจจัย ก็คือลมแล้วก็อากาศนั่นแหละฮะ ทำให้จุดตก ต่างกันแต่ก็พอกะระยะจุดตกได้ฮะ จากการใช้กล้อง MRAD เดี๋ยวถ้า มีกล้องระบบ MOA เดี๋ยวผมจะ มาปรับ ให้ชมแล้วกันฮะอีกรอบนึง ตัวนี้ขอ ศึกษาวิธีการปรับกล้องระดับ ต่างๆของ MRAD ที่ผมใช้งานจริง เพื่อเป็นแนวทางและประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะฮะขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันได้ในคลิปต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ